ตำรวจสภ.เมืองพัทยาสาขาย่อยโค้งดงตาลได้รับแจ้ง ว่ามีรถถูกชนได้รับความเสียหายหลายคันมากและมีผู้ที่เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์บนถนนเทพประสิทธิ์เมืองพัทยาที่ชลบุรีนะคะกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาก็มาช่วยทีเนี้ย
ครับ
เหตุการณ์นี้คนมามุงดูเยอะมากเลย
อืม
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ คือจุดแรกที่ไปเจอเนี่ยเป็นกระบะ2คันถูกชน หน้าปั๊มน้ำมันในซอยเทพประสิทธิ์ อันนี้อันแรกนะ
ครับ
ถัดไป100 เมตร รถเก๋งสีดำถูกชนพลิกคว่ำพังเสียหายยับเยินรถเก๋งก็คือมีผู้เสียชีวิตนะคะนายสหพรหมวงมากอายุ30 ปีเป็นคนขับรถ นี่ ใกล้ๆกันกับรถเก๋ง ยังมีอีกค่ะมีรถจักรยานยนต์อีก4คัน
โอ้โฮ
ถูกชนได้รับความเสียหาย ทีนี้ รถต้นเรื่องรถตู้หรูโตโยต้าอัลพาร์ดขับหนีไป ตอนหนีไปชนอีกค่ะ
อืม
ไปชนกับรถเก๋งอีซูซูกิสีดำ
ครับ
เท่านี้ไม่พอรถก็หมุนไปชนกับบ้านเรือนประชาชน
โอ้
ทำเอานักท่องเที่ยวต่างชาติบาดเจ็บไป2คน
ครับ
และรถมิตซูบิชิปาเจโร่ได้รับความเสียหายค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะดูความเสียหายของรถแต่ละคันแล้วอย่างที่มิวบอกมีคันหนึ่งคนขับเขาถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ
เออ
โอ้โหแล้วเขาขับของเขามาดีๆแล้วคุณยังไงคะคือในภาพเขาขับเร็วนะรถตู้ต้นเรื่องอะ
ใช่ๆ
ขับเร็วมากจริง
คนนี้เหรอ
แล้วหนีด้วยคนขับต้นเรื่อง
เออ
มิสเตอร์ซางยี่กงอายุ39ปีเป็นคนจีน
ครับ
แล้วอย่างที่มิวบอกค่ะเขาหน้ามึนๆหน้านิ่งสงสัยว่าจะเมา
เขาเมาไหม
เพราะตำรวจ
เออแต่เมาด้วยอะไร
ต้องไปตรวจทั้งแอลกอฮอล์ทั้งสารเสพติด
เออ
ต้องไปตรวจทั้งสองอย่างค่ะเพราะว่าตำรวจและพลเมืองดีช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายที่ขับรถตู้เอาผาดที่เป็นรถต้นเรื่องเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะโอ้โหเห็นความเสียหายแล้วเห็นใจรถที่ได้รับความเสียหายจริง
โอ้โฮ อืม
เนี่ยแล้วคนก่อเหตุก็มึน
เออ
นิ่ง
อะไรของเขาเนี่ย
มีคนที่อยู่แถวนั้น
ครับ
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ครับ
นายกิติอายุ42ปีนะคะเขาบอกว่าผมเนี่ยเติมน้ำมันอยู่ในปั๊ม เห็นละไอ้รถตู้ต้นเรื่องอะ
อืม
ขับมาเร็วมาก
อืม
เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องที่ไปชนกระบะค่ะ
ครับ
ชนปุ๊บหนีเลย
เออ
ชนปุ๊บเร่งเครื่องต่อไม่หยุดดูไม่ชะลอไม่อะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นเอาไปชนเก๋งต่อจนทำให้มีคนเจ็บมีคนตาย
เออ
แล้วก็หนีต่อไปอีก คุณกิติเนี่ยเขาบอกผมเห็นปุ๊บผมรีบแจ้งตำรวจเลยเพราะเห็นแล้วว่าไอ้รถตู้ต้นเรื่องมันชนแล้วชนอีกชนต่อแล้วหนีไปเลย
ครับ อืม
รีบแจ้งตำรวจค่ะ นายสมศักดิ์อายุ 25 ปีคนนี้เป็นไรเดอร์คนนี้ได้รับความเสียหายรถของเขาถูกเฉี่ยวชนนะคะเขาบอกว่าเห็นแล้ว
ฮะ
รถตู้คันนี้ขับมาเร็วมากจริงๆแล้วเห็นแล้วว่าก่อนหน้าที่จะมาชนรถจักรยานยนต์ของเขาอะไปชนรถคันอื่นมาก่อนเขาก็นึกว่าชนคันอื่นแล้วจะหยุดชะลอหยุดแล้วไปดูใช่ไหม
ครับ อืม ฮะ
ไม่เลยขับต่อจนรถเขาได้รับความเสียหายเขาใช้คำนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะรถระเนระนาด
ก็จริงอะก็ตามที่เขาบอกเลยอะ
บนถนนคือระเนระนาดจริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากพี่ก๊อฟ
เออ อืม
โอ้โหตำรวจสภ.เมืองพัทยาสาขาย่อยโค้งดงตาลบอกว่า
ครับ
เบื้องต้นนะคะจากการสำรวจความเสียหายก็คือรวมแล้วเนี่ยรถเสียหาย12คัน เป็นรถยนต์7คันรถจักรยานยนต์5คันค่ะแล้วก็ควบคุมตัวชายคนจีนที่เป็นผู้ก่อเหตุไปตรวจสอบแน่ๆต้องไปตรวจดูว่าเมาหรือเปล่า
อืม
เมาเหล้าหรือเมาอะไรตรวจหมดนะคะทั้งปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายทั้งตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเพื่อจะนำตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายก็ต้องโดนทั้งทางแพ่งทางอาญาเพราะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บ
อืม ใช่
รถเขาเสียหายเยอะมากและมีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
3 ทุ่มเมื่อวานใช่ไหมตอนนี้น่าจะตรวจได้แล้วนะน่าจะรู้ผลแล้วมั้ง
นะเดี๋ยวรอฟังความคืบหน้านะคะว่าเป็นยังไง
คือการที่คนเรามันจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันต้องมีอาการมึนเมาจากอะไรสักอย่างถูกไหม เออมันทำไมมันถึงแบบ โทษนะแบบไม่อยากใช้คำนี้เลยมันแทบจะชนแบบไร้สามัญสำนึกแล้วอะ
ใช่ค่ะ
มันชนไปเรื่อยอะ
ถ้าเป็นคนปกติที่ไม่ได้เมาอะไรถ้ามีจิตสำนึกชนปุ๊บอย่างน้อยชะลอหยุดจอดแล้วไปดูใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกไหม
อันนี้ต้องโดนหลายข้อหาเลยอะค่ะ
เออ
แล้วเป็นคนจีนที่มาอยู่ในบ้านเรา
แล้วเนี่ย ทำให้มีผู้เสียชีวิตใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะอยู่เข้าข่ายเจตนา นี่นะ เจตนาฆ่าด้วยนะ
มันพุ่งไปชน
คุณชนแบบเนี้ยคุณชนไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ